เอียนิโอแอร์เครื่องเล่นเกมพกพาระบบวินโดว s ์หน้าจอโอเ d ขนาดพอกับ s ซ i วิ l i สไลฟ์เปิดราคาราวๆ22,500บาทครับเอาใจสายเกมเมอร์อินฟินิตีโน้ตสิบสสเปคจัดเต็มหน้าจออัมโอเรชรีเฟรชเรทหนึ่เฮิรต์กล้อง108ล้านพิกเซลพองการชาร์จที่เร็วถึง120วัตต์เปิดราคาราวๆ10,000บาทนิดๆเท่านั้นเอง สว,ส,สวัสดีครับส, <cake lette. S 2> สวัสดีครับกวัคริย์ดีสวัสดีครับดีทางประชำวันในช่วงเชาเนี่ยรับแฟนเนีายรับแฟนสัปดาว์สัปาหสที่ดีที่ดีทีดีครับรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดับสครช่วเราด้วยรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่วงเราด้วยนะครับ ผู้ใจพลาดข่าวสารที่มาเตีแบบนี้เป็นประจำทุกวันสำหรับใครคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็นวินโด้แลวก็มีกราฟิกระดับ AAA Triple A ไปเลยเนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดเครื่องเล่นเกมตัวนี้ครับที่ Steam Dex เนี่ยที่มีการทำออกมาจากทางค่าย Anio ประกาศเปิดตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่ชื่อว่า Anio Air ซึ่งเป็นตัวเครื่องเล่นเกมพกพาวินโด้ที่สามารถมาพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED ซึ่งเคลมว่าสามารถที่จะเล่นเกมกราฟิกโหดๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไซเบอร์พังสองศูนย์เจ็เิวว่าเล่นได้ด้วยนะและจะมีขนาดตัวเครื่องเนี่ยพอๆกับ Nintendo Switch Live เลยทีเดียว Anio Air นะครับเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาข,ของว i n d o w s รุ่นแรกนะครับที่ใช้พาเนลเป็น OLED ขนาด5.5นิ้วให้ความละเอียด1 0 8 0 p ครับซึ่งแม้ว่าทาง Lido เนี่ยจะยังไม่ได้เปิดเผยว่าขนาดและน้ำหนักของตัวเครื่องที่เป็นแบบรุ่นจริงเนี่ย ขนาดเท่าไร่กันแน่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็มีภาพประกรอบให้เราเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วพอเวลาใช้งานเนี่ยจะประมาณไหนเดาๆแล้วนะครับน่าจะประมาณ400กรัมด้วยกันและสเปคของตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับจะเป็น PC นะครับที่สามารถที่จะเล่นเกม Horizon 5นะครับ Eden Rise Eden r i n g นะครับ Cyberpunk ก็คือมีหลากหลายอันที่แบบสามารถเล่นได้ด้วยชิปเซตที่เป็น AMD Ryzen นะ ทำให้เขาเล่นเกมได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีปุ่มนะครับที่สามารถใช้งานพกพาเล่นเกม Steam Deck นะแล้วก็ที่มีลักษณะคล้ายๆกับ Nintendo Switch นอกจากนี้มีโรกันสันในในน่น XR สี r e d monitor นะครับที่มีมาให้เราได้ใช้ด้วยรวมถึงช่องเสียบหูฟัง3.5มิลพร์อ USB Type C นะครับช่องเสียบไมโคร SD card และมีไฟ RGB อยู่ตรงการอนาล็อกด้วยนะครับโดยรวมก็ถือว่ารุกเล่นมาเยอะแหละ และตัวนี้เนี่ยจะมีการเปิดที่พรีออเดอร์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ4,399หยวนหรือประมาณ22,500บาทแต่ไม่มีข้อมูลออกมาวางนะครับว่าจะวางจำหน่ายนอกประเทศจีนหรือเปล่าถ้าใครสนใจก็เปิดตัวนีนดีแล้วก็เครื่องฮิ้วเอากลับมาก็ได้นะครับน่าจะมีคนรับฮิ้วอยู่นะแต่ราคาก็จะบวกๆไปด้วยนะครับยังไงก็สนใจที่มีบอกแสอะไรเพิ่มเติมจะรีมาอัปเดตอีกทราากันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน i n นฟินินะว่าเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือที่พัฒนาอุปกรณ์ที่มีความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นราคาที่ไม่แพงเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับแล้วก็สเปคที่ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางอินฟินิก็จะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นของเขาชื่อว่า Infinix Note 12 VIP ครับตัวนี้เนะี่ยถือว่าเป็นรุ่นท็อปสเปคนี่จัดมาสุดมากๆเลยทั้งหน้าจอทั้งกล้องนูนนี่นั่นนะครับ i n f i n i ิ Note 12 VPP นั้นใช้แผ่นหน้าจอ AMOLED 6.7นิ้วฝู s d Plus s f p e r r a t e 120 h z ทัชสปีกเรต360 h z และรองรับถึง100% DCI-P3 ครับสเปคแรงพอๆกับมือถือในปัจจุบันเลยตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซต Helio G95 RAM 8 g b กแ t e เ RAM 5 g b สามารถรวมกันได้ถึง13 g b ในทีเดียวสเปคยังไม่ระบุนะครับว่ามีความสูงเท่าไหร่ในตัวเครื่องในส่วนของ ROM ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่4,500ม ah ิลลิแอมป์ครับชาร์จเร็ว120วัตต์ชาร์จแบตเตอรี่0ถึง100เพียงแค่17นาทีเท่านั้นชอบเรื่องการชาร์จเร็วเหมือนกันมันนี่ยกล้องหลังนะครับ108ล้านพิกเซลอัลตร้าไวท์13ลา้านแล้วก็กล้องเลเซอร์ดีเทคชันออโต้โฟกัสนะครับที่เพิ่มความเรว็วแล้วก็ความแม่นยำในการโฟกัสส่วนกล้องเซลฟี่เนี่ยให้มา16ล้านพิกเซลครับอินฟินิตีโน้ต12 v ี p นั้นยังเอาใจสายเกมมิ่งด้วยโหมดมาสเต มาเพื่อในการปรับแต่งการทํางานนะครับในการเล่นเกมให้มีความลื่นไหลมีระบบการระบายความร้อนรวมถึงแผ่นกราฟ,ฟรีนนะครับ9ชั้นมอนิเตอร์กันสัน Dual X-axis นะครับ Linear Monitor t e c t คทอ l System นะครับและยังมีลำโพงคู่ที่มีระบบเสียงแบบ DTS-X ด้วยนะครับด t s ด้วยนะ i n f ฟ n น x Note 12 G 96นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถัดมาแล้วอีกรุ่นหนึ่งแล้วตัวนี้ก็ ให้ความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับด้วยสเปคนะครับหน้าจอ amoled 6.7นิ้ว full hd plus นะครับ100% d c v 3 h e l i o g 9 6แรกะแอบ e ทน e ด็ดแร g ห้ากนะครับคล้ายๆกันเลยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ rom นะครับ128 g b m i c r o s d c a r แ2 TB ลแล้วก็จะมีแผ่นความร้อนนะครับ10ชั้นอีกด้วยกล้องหลัง3ตัวเลนส์หลัก50ลร้านพิกเซล S 1> <S 1> กล้องเซลฟี่นะครับ16ล้านพิกเซลนะครับมี DTSX แบตเตอรี่5000ชาร์จเร็วซัมสัมวะที่ชาร์จเริ่มเบาลงแล้วไม่เท่ากับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับโดย i n f i n i x Note 12 VP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ300ดอลลาร์นะครับหรือราว1400บาทส่ว so, น i n f i n i x Note 12 G 96เนี่ยมีราคาอยู่ประมาณ200ดอลลาร์หรือประมาณ7000กว่าบาทส่วนจะวางขายในบ้านเราหรือไม่เนี่ยต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนตัวชอบดุ่มท็อปเนาะนอกจากสเปคที่ดีแล้วเนี่ยการชาร์จก็เร็วด้วยทําให้ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยดีมากขึ้นและราคาก็หมื่นนิดๆเองนะครับถือว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็ถือว่ารุ่นนี้มีความน่าสนใจมากพอสมควรเลยทีเดียวครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าในช้อปปีดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยม,มีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ค้ A ที่เราโชว์ไว้ ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะและทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานํามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด u b s c r i b e เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี f c e b o o k f แ Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ สรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย